การเลื่อนกฎหมาย EUDR ไม่ได้แปลว่าโลกผ่อนคลายเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่สะท้อนว่าโลกยังคงจริงจัง สำหรับประเทศไทยการปรับกติกานี้มีทั้งด้านบวกและด้านลบครับ เมื่อกติกาถูกทำให้ใช้ได้จริง โลกไม่ได้ถามแล้วว่าคุณเห็นด้วยกับกติกาใหม่นี้หรือไม่ แต่กำลังถามว่าคุณพร้อมเข้าสู่กติกานี้หรือยัง จาก 2 EP ที่ผ่านมาเราพูดถึงกติกาป่าไม้ของยุโรปที่ถูกเลื่อนออกไปเพื่อให้ระบบโลกตั้งหลัก แต่ถ้าคุณคิดว่า ยุโรปกำลังชะลอนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ผมต้องบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น เพราะในขณะที่กฎหมายป่าถูกเลื่อน กติกาอีกตัวหนึ่งกำลังเดินหน้าแบบไม่รอใครเลย ผมแซค ธนินวัฒน์ 360 องศา และนี่คือซีรีส์เมื่อโลกเปลี่ยนกติกาจาก EarthStation ถ้า 2 EP ก่อนเราพูดถึงกติกาเรื่องป่าไม้ EP นี้ผมจะพาคุณไปดูอีกด้านหนึ่งของโลก เพราะในขณะที่ยุโรปเลื่อนกฎหมายต่อต้านการตัดไม้ทำลายป่า กติกาคาร์บอนอย่าง CBAM กำลังเดินหน้าแบบไม่รอใครเลย และนั่นกำลังส่งผลกับประเทศไทยตรงๆ ถ้าอยากเห็นภาพทั้งซีรีส์ย้อนดู EP อื่นๆ ได้ในช่องของผมนะครับ กติกาที่ว่านี้ก็คือ CBAM หรือมาตรการปรับคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของสหภาพยุโรป CBAM ไม่ได้ถูกเลื่อนและไม่ได้ชะลอ ในปีนี้บริษัทที่ส่งออกสินค้าไปยุโรปยังต้องรายงานข้อมูลการปล่อยคาร์บอนอย่างต่อเนื่อง และตั้งแต่ปี 2569 นี้เป็นต้นไป CBAM จะเริ่มเก็บต้นทุนคาร์บอนจริง CBAM คือกติกาที่ยุโรปใช้บอกกับโลกว่าถ้าสินค้าของคุณคาร์บอนสูง คุณต้องจ่ายต้นทุนนี้ก่อนจะเข้าสู่ตลาดยุโรปครับ ไม่ว่าจะผลิตในยุโรปหรือผลิตนอกยุโรป กติกานี้ใช้เหมือนกันหมด คำถามคือทำไมยุโรปถึงเลื่อน EUDR หรือกฎหมายต่อต้านการทำลายป่าไม้ แต่ไม่เลื่อน CBAM เหตุผลสำคัญคือ CBAM มีระบบรองรับพร้อมกว่า การคำนวณคาร์บอนมีข้อมูลมาตรฐานสากล มีข้อมูลโรงงาน และมีระบบรายงานที่ใช้งานอยู่แล้ว ยุโรปจึงเลือกเดินหน้า CBAM ต่อ ในขณะที่ให้เวลาโลกตั้งหลักกับกติกาป่าไม้ สำหรับประเทศไทย CBAM กระทบโดยตรงกับอุตสาหกรรมส่งออกหลายกลุ่ม เช่น เหล็ก ซีเมนต์ อลูมิเนียม ปุ๋ย และสินค้าอุตสาหกรรมหนัก ผู้ส่งออกไทยไม่ได้ถูกแบนสินค้า แต่จะต้องรับต้นทุนคาร์บอนเพิ่ม ถ้าการผลิตยังปล่อยคาร์บอนสูง เมื่อมอง EUDR และ CBAM พร้อมกัน เราจะเห็นภาพเดียวกันชัดมากครับ ยุโรปไม่ได้เลือกทำทีละเรื่องแบบสุ่ม แต่กำลังใช้ 2 กติกานี้ค่อยๆ บีบห่วงโซ่อุปทานโลก ให้ลดการตัดไม้ทำลายป่า และการปล่อยคาร์บอน นั่นหมายความว่าประเทศไทยกำลังเจอแรงกดดัน 2 ด้านพร้อมกัน ภาคเกษตรและสินค้าที่เกี่ยวข้องกับป่าต้องเตรียมรับมือกับ EUDR ภาคอุตสาหกรรมต้องรับมือกับ CBAM ทันที ธุรกิจที่มองแยกเรื่องป่าออกจากคาร์บอนจะตั้งหลักได้ยากมากในกติกาโลกใหม่ โลกไม่ได้ชะลอความเขียว แต่กำลังเลือกใช้เครื่องมือที่พร้อมก่อน เพื่อบีบให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง และคำถามสำคัญสำหรับประเทศไทยคือ เรากำลังเตรียมตัวรับกติกาโลกใหม่ แบบแยกส่วน หรือกำลังมองมันเป็นภาพเดียวกัน EP หน้าผมจะพาคุณไปดูเส้นตายที่ชัดที่สุดหลังปี 2569 ถึง 2570 ใครบ้างที่จะได้ไปต่อ และใครบ้างที่อาจหลุดจากตลาดโลก ติดตามต่อกับ EarthStation เพราะเมื่อโลกเปลี่ยนกติกา คนที่มองเกมออกก่อนจะปรับตัวได้ก่อนครับ